น้ำ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่
โคโพนนะครับ เนี่ยวันพรุ่งนี้ที่วัดเนี่ยก็
ตลาดควนขนุนนะคะ
ได้จัดเป็น ได้รับความร่วมมือจากผู้สูงอายุเนี่ย25 ฐานด้วยกันนะครับ25 ฐานด้วยกัน การทางวัดเนี่ยก็ต้องเตรียม เนี่ยวันนี้ต้องเตรียม สถานที่เตรียมตู้เตรียมเก้าอี้เตรียมจัด
ค่ะ ตลาดควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ
ดอกไม้ กั้นน้ำปาน ดอกไม้อะไรเนี่ย ไว้ตกตามจำนวน
โอ
ครับ
้
ที่
เพียบ
การรดน้ำเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นที่กุศล
เก่งกุ้งเหรอเก่งจ้อมกุ้งเหรอ
เป็นการอวยพรให้กันและกันนะครับ
5 บาท
ครับ ที่รดน้ำ
ปลาถูเกต
ลูกหลานบางครอบครัวเนี่ย
โอ้มก
ต้องการที่จะรดน้ำให้
เกอรี่กล้วย
พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเนี่ย
กระป๋อง
เราสามารถรวมกิจกรรมที่วัดก่อนนะครับ
ปลาเมือก
ช่วงที่บ้านเนี่ย ช่วงเวลา 11 นาฬิกากว่าๆเนี่ยเราก็กลับไป รดน้ำขอพร
โอ้ปลาสุดตือ
จากผู้สูงอายุที่บ้านได้ ครับเราอาจจะนำน้ำ เนี่ยนำน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดเนี่ย ไปสักช่วงหนึ่งแล้วก็ไปทำกิจกรรมที่บ้านจะมีการรดน้ำผู้ใหญ่เนี่ยก็ เป็นการอวยพรนะครับ
ตลาดสดก็ยังสดเหมือนเดิม
เราอาจจะไป อวยพรในที่บ้าน
ตลาดสด
แต่ก็มีคำอยู่คำว่าการดำหัวนะครับ ก็คือการรดน้ำเองแต่ว่า
ลูกเด็กใกล้ปลาเนี่ยก็เรียกว่าตลาดสดใช่ไหมโอ้นี่ไงกำลังโต
เป็นคำ
แต่ว่าไปเดินแต่นู่นแล้ว
ห กล้องทางภาคเหนือนะครับ
เราไปเดินตรงนั้น ทางรอบบาน
เนี่ย เกี่ยวกับดำหัว ครับการทำกิจกรรมนะครับ
ตลาดสด เออปลาพงปลาพงได้ปลาเลย
พี่น้องครับ
เออปลา
เกี่ยวกับ
มันจะโน่แพงเนาะที่อยู่เจ้าเดียวใช้จอมไม่ได้อยู่บ้านเราไม่มีจอมเนี่ย
ประเพณี สงกรานต์ครับ
ต้องกล้ามเปียกเลย
สงกรานต์เนี่ย
อะไรมังกาอะไรมังกากับวงใกล้
จะไปนำเรียนทุกปีนะครับพี่น้องก็คงจะจำได้
โลละ 130 บาทค่ะ
ปลาพงก็เลยละ 130 บาทค่ะ
นะครับ แต่ว่าเพื่อว่า
130ตัวใหญ่โลละ150
เด็กๆที่ว่าเยาวชนเนี่ย
30
ค่ะค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเราไม่ได้
ฮะ
แดงมาพูดปลาลงมา
กล่าว
แดง
แล้วทำไมเราอยู่
ลาไว้ฟังแล้วเนี่ย
แดงมาพูดปลานี่มาพูดปลา
ก็นำเรียนมาสงกรานต์เนี่ย
ประมาณนี้เราค่อยหาแรงคอยแรง
เลย
แต่ว่าการใหญ่ที่
นั่งนี่
เออนี่เนาะ
หรือว่าเพื่อน
นี่เหรอ
เรา
ที่
เออ
ลุยลงมา
ตัวเดียวใช่ไหม
ที่พระที่เสียอย่างที่
ทำไม
ตัวเล็ก 130 ตัวใหญ่150คนละ
ดูว่าที่ไหนนะครับ สามารถจังหวัดเป็นที่ไหน
แม่กาเซียนแรง
ไม่รู้ใหญ่แค่ไหนแต่ว่า
สงกรานต์เนี่ยเป็นที่ที่แสดงความ
ไอ้นั่นเลยด้านนายใหญ่เหรอ
ไอ้นี่นายใหญ่
ยินดี
อย่านี่ไงกันนี่ไงกัน
ที่ได้ที่
อ๋อนั่น300
300อยู่นี่
อย่างที่ไหม้
โอ ตัวเดียวนะพี่
เรียกว่ารับปีไหม
ตัวเดียว
อืม
ตอนนี้
ตัวนั้นนะคะ
อยู่ในวันที่ 13
ตัวนี้มา ว่า
ที่
ตัวนู้น320
15 เมษายน
ดาวไว้
อันนี้ 210 บาทค่ะ
14 นะครับ
ค่ะแต่ได้นะ
แต่ว่าวันสงกรานต์นั้นก็บอกก็คือวันที่
210 บาท
13 เมษายน
210 บาท
วันมหาสงกรานต์
อันนี้320
วันที่ 14
220
อ๋อ 220
นะครับ
ค่ะตัวนี้มันโล 7 กรัม
วันที่ 14เนี่ยเป็น
อ๋อ
ก็เรียกว่าวันเน่า
เสียนเสียน
วันเน่าวันเน่าเนี่ย ใกล้ๆว่า
รถไก่เก้ได้เดี๋ยวลาด
13เนี่ย
ไปละ
เทวดาองค์เดิมที่ปกปักรักษาเจ้าหลวงเนี่ย
ของจากนี้ก็มาเรา อันเลย อันเลยรถ
จะโยกย้ายออกไปนะครับ
ไปออกออกออกเลยมั่งเลยตรงนี้ออกออกออก
เพราะนั้นวันที่ 14 เนี่ยก็ ว่าง ว่างเทวดา
จากนี้ก็
เราเรียกว่าวันเน่า
ปลุดปลาดปลุดปลาดเดี๋ยว
มันว่าง
ปลายเด็ดก่อน
13 14เนี่ยก็วันว่างต่อเนื่องมา 15
นี่ก็ปลา
เป็นวันเฉลิมชอบนะครับ
ตลาดขวนนุ่นก็แบบ อย่างสดเหมือนเดิมประวานเนี่ย
เรียกว่าเทวดาองค์ใหม่เนี่ย
ตรงไหนใกล้ปลานี่แบบ
จะเข้ามาประจำที่ปก
เละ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 สดสดเหมือนเดิม
คอยคุ้มครองให้ มวลมนุษย์โลกเนี่ย
ได้ละมึง
อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
มาอยู่ที่หน้าป่า
จะ
ดอกไม้
นำเรียนอีกครั้งนะครับเรื่องของ
แล้วไอ้ จะไม่เราเด็กๆมาเมก็ยังเป็นน้ำปันเนียแล้วเนี่ยนายกก็ยังเป็นน้ำเหมือนเดิม
สงกรานต์
ลาดสดลาดสด
ที่มีปรากฏอยู่ในที่ราชัน
อย่างสดเหมือนเดิม
ที่วัด พระเชตุพนนะครับมีบุญมังคลาราม
ทำไมส้มนะอย่าลืม
กรุงเทพมหานครนะครับ
มันกิโน่ไหม
กาความว่า
มันกิโน่มีเจ้าเด็กเราเดินมานู่น
เศรษฐีคนหนึ่ง
ปลาดาก็มีแต่แบ็คตัวเอียด
ไม่มีบุตร
นั่นนะ
บ้านอยู่ใกล้กับบ้านของ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นตอดมันแล้วจ้ะ
นักเลงสุรา นักเลงเหล้า
ยังไม่ถึงคิวนู่นที่ใจ
นักเลงสุราเนี่ย มีบุตรหลายคน ครับ วันหนึ่ง
เอาปีก็220จะไหมก็รู้ 220 ใช่ไหมพี่
กล่าวโยยัน
เอาเก็บตังค์หลวงหน้าเอาไปเลย
คำยาบ
<laughs>
จะ ต่อเศรษฐี หลายๆอย่างนะครับ
เอาเลยเอาเลย
ถูกเหยียดย่ามถูกดูถูกเลยเนี่ย
เก็บ
เศรษฐีก็ตั้งไว้ได้จึง
เก็บหลวงหน้าลด20 บาทเลย
หมิ่นประมาท ก็เรา
อยากได้ไม่อยาก
เป็นเศรษฐีเนี่ยเรามีสมบัติ
เออ ไม่ไม่220 เป็นปะอ๋อโอเค
มากมายกายกอง
thank you
นักเลงสุราก็ตอบว่า
เจ้านู้นสองยี่
ถึงการจะมีสมบัติมา
อ๋อโอเคโอเค
แต่ก็ไม่มีบุตรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีบุตร มีสมัยก่อนนะครับสมัยก่อน
เอาไว้ได้
ป่ามันเจอปลาได้หรอ
ไม่มีบุตร
ปลากระพง
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรื่องไม่มีบุตรเนี่ย
โอ้ยก็ตั้งปลานิ่นอยู่เลย
ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับปัจจุบันในเรื่องครอบครัวไหนมีบุตรเนี่ย
โน่นโน่นก็เราอยู่ในจ่า
ก็ถือว่าเป็นความพอใจ
ประกาศดีดี
ต้องก่อควรนั่นนะครับ
เห็นไหม จะไปโรยเธอเลยหมาลาด
อันนี้ก็ไม่โกเนี่ย
ตลาดควนขนุน
โอ้
ต้นการมีต้นบัตร
ค่ะฮะ เออเอา
ก็ไม่มีบุตร
ไก่อยู่ไหนล่ะ
ตายไปแล้วในต้นบัตรก็จะ
เออเดี๋ยวไปเจอไก่ต่อได้ใจบุญกันเดี๋ยวดักไปปลอมกันก็ได้
พูดเขานะครับ ไม่ได้จะ หายใจนะครับไม่ได้จะหายใจ
ได้ยินใจบุญว่าไม่กินนะแต่ว่า
สืบต่อ ต่อไป
มันน่าเบื่อไหม
เราเนี่ย
ไอ้กินมันหวานไง
นักเรียนรู้ว่าแต่ว่าเรามีบุตร เห็นว่าประเสริฐประ